สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะแรงพือทั้งหลาย นี่เป็นอีกแชทที่ว่า ตัวเองมีคลิป นายซอ ในมือแต่ไม่ให้ทนายตั้มเอ้า ไม่ให้ทนายไม่เป็นไรแต่อย่าไปบอกในไลฟ์ว่าให้แล้ว เราไม่รับสิคะ คุณไม่ให้เองเพราะงอนก็ต้องพูดความจริง ไม่ใช่ พูดเอาดีเข้าตัวไม่ให้ทนาย ก็เอาไปช่วยชัยพลด้วยวิธีอื่นเอาไปแจ้งความเอาไปให้ชัยพลเองก็ได้ นี่เป็นทางที่ดีที่สุดเอาไปให้ชัยพลเองเลยถ้าอยากช่วยชัยพล ชัยพลจะได้ เห็นความจริงว่าที่เล่านิทานนั่นเพราะอยากช่วยจริงๆตลกนะเมื่อก่อน YouTube วงแหวนพูดถึงนิทานไอ้ซอทุกช่องทุกวัน ว่าไอ้ซอนี่ แหละที่จะช่วยลุงพล ไอ้หนุ่มรถไถจะโดนหมายจับแต่พอณแต่พูดมาบ้างดิ้นเดือดร้อนกันใหญ่ มันเป็นยังไงหรอ ซึ่ง แชทดังกล่าวนะครับมีข้อความดังนี้ พี่แอดอาคมฝากบอกป้าบุหลันนะคะหนูไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาเข้าใจเวลาจะคิดหรือทำอะไร ที่เลือกไม่ตอบโต้เพราะลุงจะเดือดร้อน และขอบอกนะคลิปวิดีโอที่หนูได้มามีจริงสามารถอธิบายได้ทุกอย่างแต่ต้องขอโทษนะ ที่ให้กับคุณไม่ได้เพราะป้าบุหลันคิดว่าหนูจะไปเกาะทนายตั้ม คิดว่าหนูอยากดัง ต้องเสียใจนะคะหนูยืนด้วยขาของตัวเอง และทำในสิ่งที่ถูกต้องและมีหลักฐานเสมอ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าจุดประสงค์ของมันก็คืออยากเกาะทนายตั้มนั่นแหละค่ะ พอคุณบุหลัน ไม่ไฟเขียวมันถึงแค้นนักแค้นหนาอยากเป็นวงในก็ไม่สมหวังธาตุไฟแตกเลย ดีแล้วค่ะที่คุณบุหลันไม่ให้มันต่อสายตรงไม่งั้นทนายตั้มคงประสาทกินไปนานแล้ว มันคงโทร24 ชั่วโมง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ โกยนมไปช่วยนะแต่ นิ้วล็อกเลยกูฮาเพราะเอ็นดูตาชาญ สงสารใหญ่สมควรอีฉันจะสู้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ให้ป้าค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเห็นป้ายานไปฟาดกับยายมาดาม ยิ้ม ในช่องน้าแต่ เล่นเอายายยิ้ม หาทางกลับบ้านไม่ถูกเลย ฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ป้ายานยอดหญิงนักสู้เสมอจ้ะ ถัดมานะครับบอกว่าไปด้วยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าแอบดูเพราะขับรถ แต่กดไลค์ให้8ทีเลย ถัดมานะครับบอกว่า อยากไปแต่ไปบ่ได้ออเดอร์บานเลย เดี๋ยวไปดูย้อนหลัง เสียดายจุง ถัดมานะครับบอกว่ารวยๆจ้า แต่อย่าเผลอไปบริจาคให้ไอซอล่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เฮ็ดหยังบ่ได้เลยค่ะ รถหลายๆ ตอนนี้น่ะฮอตแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า ตอนนี้ มีที่ไหนให้ไปบ้าง เพิ่งว่าง ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าเปิดเพลงฟังและนอนค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าหนูก็เกือบล็อก ฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าขับรถอดเม้น ถัดมานะครับบอกว่า ถอดถอดแต่ระวังด้วยนะ เธอเป็นห่วง ถัดมานะครับบอกว่า เราเจอกันไหม ถัดมานะครับบอกว่า ทนไม่ไหวกับระบบรุมปกติป้าไม่ไปอะไรแบบนี้ แก่แล้วแต่บางจังหวะ เขากล้าเขาสู้ เราก็ต้องหนุนเขา สู้โว้ย ป้าแบกนมตระเวนไปช่วยตรงไหนได้บ้าง ช่วยเต็มที่ ถัดมานะครับบอกว่า หนูทิ้งลุงมงคลกระโดดมาหาหน้าแต่แบบลืม ล่ำลาลุงเลย ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่า สงสารป้าตอนแบกนม ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่า ไปไม่ทันเลยวันนี้ ถัดมานะครับบอกว่า เสียดายหนูไปช่วยป้าแบกนมไม่ได้ ถัดมานะครับบอกว่า สงสารตาชาญมากเพราะแกน่ะ เสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่ต้นจนวันนี้น่ะตาชาญ พูดอยู่คำเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวที่เกิดขึ้น ระหว่างลูกสองคน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับ ตาชาญเล่าเรื่องเช้าวันเกิดเหตุ 8 โมงกว่าๆตาไปชวนหลานไปนา แต่หลานไม่ไป จะอยู่ดู YouTube ที่บ้านกับพี่สดิ้ง ปากคำนี้น่าจะช่วยกระชับเวลาเกิดเหตุที่แท้จริงเข้ามาได้อีก ขั้นหนึ่ง หักล้างปากคำมโนของบางช่องที่ว่าเช้านั้นไม่มีใครเห็นชมพู่เลย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าจริงค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าตรงจุดนี้ก็ขัดกับนิทาน ขัดกับเสียงกระซิบทั้งหลายแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า นิ่มตามข่าวแต่แรกๆตาชาญแกก็ว่าแบบนี้จริงๆถัดมานะครับบอกว่ามันบอกว่าชาวบ้านช่วยกันโกหก ถัดมานะครับบอกว่าบางทีก็เวทนาบางคนนะคะ ให้ใครไม่รู้มาวุ่นวายกับอิสรภาพตัวเองตำรวจก็ไม่ใช่ทนายก็ไม่เป็นแต่สันนิษฐานเหมือนเป็นละครเอะอะก็ใช้ คำว่า กรัดกระดุมเม็ดแรกผิด ขนาดจริงเรื่องถอดถอดใส่ใส่ฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่า ถึงตอนนี้จะคิดมั่งหรือเปล่าเหอะ ถัดมานะครับบอกว่ายายจำลองอีกคนเข้าข้างนางหมาดำ บอก ถ้าเปิดหน้าออกมาทุกคนจะต้อง ใจถึงกลับต้องกราบขอขมาเรานี่เสียความรู้สึกยายจำลอง ไปเชื่อหมาดำได้ยังไงถัดมานะครับบอกว่า เอาจริงเหรอคะ ยายจำลองก็เป็นไปกับพวกนั้นด้วย ถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะเราไปดูไลฟ์ ที่ชื่ออมพระมาพูด ช่องยายจำลอง แก้ตัวแทนหมาดำเรานี่งงยายจำลองไปฟังใครมา ถัดมานะครับบอกว่าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ตาชาญแกพร้อมมาก ที่จะเล่า ความจริงในศาลเพราะแกเลือกแล้วว่าควรทำอย่างไรคดีนี้ถึงจะจบลงได้ ก็แค่ทุกคนเล่าความจริง ที่มันเกิดขึ้นไม่ต้องปกปิดข้อมูลตามคำขอร้องของใครเพื่อความเป็นธรรมจะได้ปรากฏความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning แรงพือ มามาอีชั้น จิสีซอเด้อค่ะ หลังจากที่อีชั้นดูปฏิกิริยาทุกๆฝ่ายต่อข่าวใหญ่ในกกอกเรื่องการตามหาไอซออยู่ไหน น้าแต่ อยู่นี่ที่รักจ๋า หากันไปถึงสภ.กกตูมอีชั้นรู้สึกว่ามีหลายคนหลงประเด็นว่าเป็นการแจ้งความจับไอซอเพราะ เสียหายจากเรื่องที่ไอซอเล่าซึ่งความจริงไม่ใช่เลยค่ะ น้าแต่ไม่ได้ตามหาไอซอเพราะเสียหายจากเรื่องเล่าของมันแต่ตามหาเพราะไอซอเป็นหนึ่งในผู้ร้ายที่ร่วมกระทำศพ ไม่ว่ามันจะถูกจ้างมาหรือยังไงก็ตาม ในเมื่อมันออกมาเล่าเรื่องสารภาพว่ามันกระทำผิด ไอซอก็สมควรที่จะชดใช้การกระทำผิด นั้นๆ ในทางกฎหมายหากพบเห็นรับรู้การกระทำผิด แล้วช่วยปกปิดหรือเพิกเฉยไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ผู้นั้น อาจจะได้รับโทษร่วมไปด้วยเพราะการปกปิดเพิกเฉย อาจจะเข้าข่ายคล้ายๆการสนับสนุนการกระทำผิดเหมือนการให้ที่พักพิงแก่โจร และถึงอย่างไรในทางจริยธรรมเราไม่ควรเพิกเฉยต่อการกระทำ ผิดใดๆด้วยเหตุนี้ แม้ว่าน้าแต่ จะไม่ได้รับความเสียหายจากเรื่องเล่าของไอซอน้าแต่ย่อมมีสิทธิ์ ของประชาชนเต็มขั้น ผู้มีจริยธรรมสมบูรณ์ ไม่เพิกเฉยต่อการกระทำผิด และ ที่เราท่านอาจจะไม่ได้คิดถึงว่าจริงๆแล้วทุกคนที่ได้ยินได้ฟังเรื่องของไอซอหากเป็นผู้มีจริยธรรม สมบูรณ์ ดี ก็ควรจะไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่า มีไอซอ มันทั้งพัวพันค้ายา และยังรับจ้างอุ้มศพไปอำพรางเราควรช่วยน้าแต่อีกแรงหนึ่ง อันหนึ่งบุคคลใดอวดอ้างว่าให้ที่พักพิง ดูแลไอซอและขอเรี่ยไรลับๆเพื่อให้เมียไอซอ ได้มีร้านค้า เล็กๆสมใจ ย่อมมีความผิดด้วยเช่นกัน ค่อยสิบอกให้ฮา